สวัสดีครับนี่นะครับ ผมพามาดูลูกเพาะของผมเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่น้ำหนึ่งนะครับพ่อป่านะครับ สำหรับตัวนี้เป็นไก่ลูกหนุ่มแล้วนะครับ มัดขึ้นขอนแล้วแต่ แหเกินครับตัวนี้ เลยจับเข้ากรงใหม่ จับเล่นให้มันคุ้นมือก่อนครับแล้วค่อยเอาขึ้นขอน สำหรับตัวนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ เป็นรุ่นน้องครับตัวนี้สงสัยจะติดป่าเยอะครับ ตัวนี้นี่ เล่นยากเหลือเกิน ตัวนี้ครับ หูขาวนะครับไก่ชุดนี้หูขาวครับ ตัวนี้ขาวมากกว่าเขาครับเลย เปรียวกว่าครับตัวนี้ ส่วนตัวพี่นี่ก็เสียงดีอยู่นะครับตัวนี้แต่ ไม่เคยขันเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีตัวคุมในบ้านอยู่ครับ ตัวพ่อเลาะสุ่มทุกวันครับ จะไม่ขันอยู่นะครับตัวนี้แต่เช้าๆขันแล้วครับ